สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย นะครับ
I'm happy my sister survived the accident.
เราอยู่กันในเก
I'm looking forward to seeing her.
มผีนะครับคุณผู้ชม เกมผีที่ชื่อว่า After Hours นะครับผม มาถึงเขาให้คุยกับพยาบาลนะครับ กด E เพื่อ interact
I'm here to visit.
interact
Where's her room?
ผมมาหาคนที่ชื่อ
Room 110.
เดี๋ยว
Room 110.
คุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
Okay. I hope she's doing well.
เราต้องไปหาน้องสาวเราที่อยู่ในห้อง110นะฮะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันคุยอะไรกัน แล้วห้อง110มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กดชิปเพื่อวิ่งโอ้ stamina รถโคตรไวคุณผู้ชมดูดิ อย่าวิ่งเล่นเลยครับเดี๋ยว ผีมาเดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน แล้วไอ้ห้อง110อยู่ตรงไหนไม่เห็นจะบอกเลขที่ห้องแล้วก็จุดเดียว ผมเปิดดูห้องเลยกันคุณผู้ชมไล่เปิดไปเลย เฮ้ย คุณผู้ชมห้องนี้เปิดได้ว่ะ ฮัลโหล ห้องผู้ป่วยมันไม่มีเตียงอ่ะ เตียง เฮ้ยแล้วห้องอื่นเปิดได้ปะ โอ้ชัดแล้วครับคุณผู้ชม มันไม่มีอะไรชัดไปมากกว่านี้แล้วฮะห้องเดียวที่เปิดได้คือห้องนี้ เสียงประตูบาดหัวใจ
Huh? Where's my sister?
ไหนอะ
And why is this room so dirty?
ตกใจ
I have to get back to the reception to see what's up.
ทำไมห้องมันสกปรกงี้น้องสาวก็ไม่อยู่เกิดอะไรขึ้น Follow the exit sign to the reception and exit the building คุณผู้ชม ขอบอกให้เราหนี Position the x เอ้ย follow the exit sign
What happened here? Everything is so dirty and old.
เกิดอะไรขึ้น อะ
Maybe the exit signs lead back to the reception. I need to find out what's going on.
อยู่ดีที่นี่มันก็เปลี่ยนไปคุณผู้ชมดูดิเฮ้ย เมื่อกี้มันโหลดผีเหรอ exit sign exit แบบนู้นคุณผู้ชมไม่ใช่อย่างนี้ เปิดไม่ได้อ่ะ มันมืดจังวะ เฮ้ย กด E เพื่อแอบ แอบอะไรเหรอนายแอบอะไรเหรอนาย เขาให้เราไปทาง เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนอะ เอ้าทำไมป้ายบอกทางนี้ เอ้า คุณผู้ชมมันหลอกเราผมเหรอ ทางไหนอะฮัลโหล นี่มันห้องอะไรอะ ห้องอะไรอะ โอ้โหห้องน้ำนายขี้ยังไงเนี่ยมัน ถังระเบิดส้วมตันอย่างนี้ โอ้โหไม่ดีเอาซะเลย มันเงียบเหงาขนาดนี้เอ้าสรุปเราโดนหลอกไว้เนี่ยมันเดินวนมาตรงนี้ ห้องนี้เปิดได้ มีอะไรไหมฮัลโหล คอมพิวเตอร์ใช้ได้ไหมอ่ะ โอ้โหไม่เห็นกดอะไรได้เลย ไปครับคุณผู้ชมเราไปหาทางออกกันดีกว่า Reception Reception อยู่ไหนนะ นี่เปล่าอ่ะ เฮ้ยใช่นี่ปะ ห้องนี้แน่เลยฮัลโหล
Hello? What's going on here?
คุณหมอไปไหนแล้วอะ
I'll just leave again. Huh?
ไปเหรอ
What's going on?
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
The doors are locked and I can't see anything.
Door lock
There must be a generator in the basement or something that can get the lights going again.
door lock ประตูล็อก คุณผู้ชมแล้วก็หาอะไรไม่เจอเลย เฮ้ย แฟน
Oh, a flashlight.
ไฟฉายตากบ
What a coincidence.
ยอดไปเลยเราได้ไฟฉายแล้วคุณผู้ชม looking for generator โห เฮ้ย มันมาแล้วคุณผู้ชม คุณหมออย่าทำร้ายผมนะ ไหนอะ ไปไหนแล้ว คุณผู้ชมหมออยู่ไหน หมอเต็มกระดอยเอ้ยไม่ใช่คุณพยาบาลโอ๊ยผมแอบก่อน ไม่ได้เด็ก เฮ้ยแต่เขายังไม่มานี่ใช่ไหม โอ้มันมืดมากเลยมองไม่เห็นเลยประตูก็เปิดไม่ได้ คุณพยาบาลไปไหนวะขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย เราต้องหา generator คุณผู้ชมแล้วมันอยู่ตรงไหนวะส่วนมาก generator มันจะชอบอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะ ผมว่าเราต้องหาชั้นใต้ดินบอกคุณผู้ชม ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินผมกลัววิ่งแล้วแบบ stamina หมดแล้ววิ่งหนีไม่ทันอ่ะ เฮ้ยทางนี้ไปได้ ฮัลโหล มีอะไรไหมไอ้นี่มันเหมือนทางที่เรา มาหาน้องสาว ไม่มีอะไรฮะ เฮ้ยไฟฉายเฮ้ยได้อะไรมาอุ้ยมืดโอ้โหตกใจ ผมมีไฟฉายแล้วก็เทปนะคุณผู้ชมเอ้ย ไอ้ถ่านไฟฉายด้านขวามันเหลือ2 ขีดแล้วอะ โอ้โหจะไม่เปิดไฟก็ไม่ได้ เปิดไฟแบบกระพริบไฟเทคโยโยโย <laughs> มันเปลืองกว่าเดิมปะวะ มันเปลืองกว่าเดิมปะ นี่ฮะคุณผู้ชมประหยัดไฟฉายฮะ เราต้องกระพริบกระพริบอย่างนี้แหละฮะ คุณผู้ชมมองเห็นไหมจอผมมืดมากเลยผมไม่รู้จอคุณผู้ชมจะเห็นไหม อุ้ย ไม่มีอะไร เฮ้ยไม่ได้จะแอบหรือว่าประตู เมื่อกี้หรือว่ามันคือทางที่คุณพยาบาลคนนั้นวิ่งสวนเรามาคุณผู้ชมเราลองวิ่งกลับไปดูไหม ผมว่าเราลองวิ่งกลับไปดูดีกว่าโอเคไหม เราลองกลับไปดูทางเดิมนะฮะ คุณพยาบาลอาจจะแบบ อุ้ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่ generator นี่มันที่ฉายหนัง โอ้โหวิ่งมาตรงนี้ทางตันนี่ตุยเย่แน่คุณผู้ชมคุณผู้ชม ยังหลงเลยฮะเฮ้ยอะไรอะ interact ได้ ตอนนี้ผมหลงทางแล้วฮะเฮ้ย หรือว่าจะเป็นห้องนี้วะ วิทานหมดทำไงอ่ะ อ๋อกดที่ไฟฉายเอ้ยถ่านไฟฉายแล้ว reload เอ้ยจะแอบอะไรนักหนาเรา โหผมไม่ไหวเอาผมวิ่งละมันช้าไปละ มาวิ่งหากันดีกว่าว่าไอ้ generator เนี่ยมันอยู่ไหน โหลห้องน้ำน่ากลัวยิบหายเลย โหลมีอะไรไหมห้องน้ำ โหล generator ไม่น่าอยู่ในชักโครกครับคุณผู้ชม <laughs> อุ้ยทางตัน ชิบหายแล้ว คุณพยาบาลคุณหมอเอ้ยอะไรส้มๆไม่มีอะไรคิดมากอย่าคิดว่าไป ผมหา generator room ไม่เจอ เฮ้ย มาแล้วคุณหมอมาแล้วคุณพยาบาลไปเอาไปเอา ช่วยด้วย แอบอะ ผมแตก คุณผู้ชมผมแตก ผมโดนจับฉีดยา